เราชื่นชอบไปเฉยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหรอเขาเคยเล่นกับเราเปล่า
แต่ก็ไม่ได้จีบอะไร ไม่ไม่ไม่ครับก็แค่เห็นในทีวีเห็นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
ตาอีตาบ้านี่ ยังไม่ไปเจอเขาเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
แสดงว่าตอนนี้ยังโสดอยู่
ครับ
ยังไม่มีแฟนเลย
อือฮึครับ
ยังไม่มี และคิดว่าจะไปตามล่าหาเขาบ้างไหม
จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะไป ตามหาหรือตามจีบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมอืมอืม
คือถ้าเราเจอแล้วเขาใช่ แล้วเขาไม่มีใครก็น่าจะก็น่าจะเจอ
อืม
ที่เราอยากจะคบจริงๆ เจอกันเดี๋ยวเขาก็รู้เองว่าเราชอบเขาคนเดียวอะไรเงี้ยมันมันไม่เกี่ยวหรอก
มีหรือยัง
ยังไม่มีก็ก็ทำงานทุกวันเลยอ่ะ
ไม่มีตัวจริงไม่มี
ไม่มีตัวไม่มีไม่มีตัวจริงไม่มีคนรู้ใจที่แบบจะเป็นแฟน ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด ก็บอกว่ายังยังก็เคยชอบ เหมือนเหมือนกันแต่เขามีแฟนแล้วบางทีเราเจอคนที่ใช่แล้วเราชอบเขาเราอยากรู้จักแต่ว่าเขาก็อยากมีแฟนแล้วมันเป็นสไตล์นี้มากกว่าเพราะคนสวยๆก็มีแฟนหมดแล้วอ่ะ ไม่เหลือถึงเราไม่เหลือไหมตอนนี้เหลือไหม
ไม่คบคนไม่สวยเหรอ
<laughs> โอ้จบเลยอย่างเงี้ย ก็หน้าตาน่ารักไม่ถึงขนาดสวยหรอกบางทีผู้หญิงน่ารักน่ารักเขาก็มีแฟนหมดแล้วอ่ะเนาะเราก็ต้องรอ ถ้าจะเปิดก็คือก็คนนั้นคงเป็นคนที่ใช่จริงๆอ่ะผมถึงเปิดเพราะผมไม่อยากคบแล้วเลิกเลิกคบคบเลิกเลิก นะ
ก็คือโสด ตอนนี้
โสดแต่ก็คุยมีเพื่อนหลายคน
โสดแต่ไม่สนิท
เป็นคน friendly คน friendly ครับ
เรียกว่าเจ้าชู้ได้ไหมคะคุยหลายคน
ก็ถ้าผมมีแฟนผมก็รักคนเดียวนะ ไปรักษาตัวเองก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้น
อันนี้เขากระทบกับกองเขาไหมฮะตอนนั้น
ก็กระทบนะเพราะว่าก็เขาก็ถ่ายไม่ได้อะ <laughs> ก็เบลล่าก็แบบว่า พี่โป๊ปอย่าเจ็บอีกนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นก็แซวๆกันในกอง ครับเดี๋ยว ก็ก็คิดว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะ
ถ้ามาก็มา
ถ้ามาก็มาถ้าชอบเจอคนนี้แล้วถูกใจทุกอย่างก็คงจะ ก็คงจะก็คงจะชอบก็คงจะคบจริงๆนะฮะ อ๋อไม่ได้เอาไอจีไหนฮะอ๋อ <laughs> ไม่ไม่ ไม่ก็คือผมไป ผมไป ซัปโปโรก็คือแล้วก็มันเป็นเหมือนกับ หิมะตกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าไงเป็น เป็นบ้านเอสกิโมอ่ะเป็นน้ำแข็งอ่ะก็เลยแค่ลงรูปแล้วก็ไปหาแคปชั่นแบบ ไม่เหงาไม่เหงาเลยช่วงนี้อยากมีแฟนไหมหรอก็ก็อยากมีนะ ก็อยากมี <laughs> ก็อยากมีครับ
เป็นคนธรรมดาเนอะเราก็เคยผ่านผู้หญิงมาเคยมีผู้หญิงมาอายุขนาดนี้แล้วผมก็เคย ทั้งคบเลิกคบเลิกกันนะฮะเราก็ไม่ได้มีใครที่จริงจังก็ เราก็ยังไม่เจอคนที่ใช่แล้วเมื่อวันหนึ่งเราต้องเดินจากกันไป มันก็คือต้อง
ก็เราก็คือ เราก็คุยมีเพื่อนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยที่คุย <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ เราก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครอะเราก็ดูแลนะคนที่เราแบบว่า เคยคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เอาเปรียบเขาอะไรก็เลยพูดตลกว่าเออเราก็มีเมตตานะอะไรประมาณนี้
หลายคนอยากโดนเมตตา
อ๋อ อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ
แต่ว่าเขาก็ยังจะยืนยันคอนเซ็ปต์ว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่เมตตาอย่างนี้ตลอด
ก็ ผมบอกแล้วว่าถ้าผมรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่จริง ๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า ก็ เราก็จะ <laughs> เออยังไงผมเลยตอบไม่ถูกเลยก็คือว่าหมายถึงว่าถ้าเราเจอคนที่ใช่แล้วเรารู้สึกว่าคนนี้แหละเป็นคนที่อยู่ข้างเราตลอด หรือว่าเป็นคนจิตใจที่ดีจริง ๆ เราก็จะอยู่คนนั้นเราก็เรียกคนนั้นเราก็จะเมตตาเขาคนเดียว พี่ได้เจอเบล ดอกไม้ทุกดอก ก็ ล้วนเป็นดอกรักเลย
Take สอง action
ตั้งแต่พี่ได้เจออเจ้า ดอกไม้ทุกดอก ก็ล้วนกลายเป็น เขินนะเนี่ยเอาจริง
ลืมให้ผู้กำกับคัด
อ้าวตกลงนางเอกไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ออก character ซะแล้ว
มันเขินนะครับ ผมว่า
อ่ะให้ตอบได้เลย
อ่ะตอบดีก็ตอบเลยอ่ะตอบรักเปล่าเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าดอกเป็นดอกรัก
ไม่เคยอ้อนเหรอ
อ้อนอะไร
ที่จริงๆผู้ชายอย่างโป๊ปนี่ไม่ชอบใช่ไหมไม่ใช่สเปคนะ
เออชอบป่ะชอบพี่ป่ะ
เออ
ไม่ชอบไม่ชอบ
ชอบพี่บ้างป่ะ
เออเออ
ในด้านไหนอะ
ด้านมืด
เขาจะพูด เขาจะ
ฮะเอาพูดไปเลยพูดจริง
จริงๆอ่ะไม่ชอบแต่ว่าเกรงใจกล้อง
ไม่ต้องเกรงใจ
คงจะบอกว่าเอ่ออยู่กับผมไปตลอดชีวิตนะอะไรเงี้ยครับ ก็คงประมาณนั้น